คลอโรฟิลที่ค่อนข้างสะอาดมากๆ แล้วก็เป็นผงทำละเอียดมากๆเลยค่ะ
เหรอ
อยากให้แกะให้ดูมากๆเลยพี่การเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ขายดีมากๆของเราเลยค่ะพี่การเพราะว่าตอนเนี้ยเราขายมาได้ประมาณล้านกระปุกเลยค่ะพี่การขา
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบล้านกระปุกเลยเหรอ
ใช่พี่การค่ะมากตัวเนี้ย
เฮ้ย
ที่สำคัญเลยนะพี่การต้องบอกก่อนว่าคนที่เข้าห้องน้ำยากลีลี่ยากๆหรือว่าเป็นคนที่เวลาห้องน้ำต้องใช้เวลาห้องน้ำนานๆตัวเนี้ยค่ะจะบอกเลยว่าอยากให้กินมากๆหนึ่งช้อนของเราต้องบอกก่อนเทียบเท่าการทานผักถึงสิบกิโลบางคนค่ะพี่การไม่มีเวลาในการต้องแบบทานผักหรือว่าเป็นคนทำงานเยอะ
ไม่มีเล็บ
activity เยอะแบบพี่การอย่างเงี้ยต้องแบบช่วยช่วยคนเยอะใช่ไหมเวลาจะกินข้าวอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ค่อยมีเวลาตัวเนี้ยจะเหมาะมากตอบโจทย์มากๆที่สำคัญที่กันค่ะบางทีอะเวลาเราแบบห้องน้ำเข้าห้องน้ำยากใช่ไหมของเสียในร่างกายมันจะสะสมไว้เยอะเกินไปทำให้มีปัญหาเรื่องของการที่อาจจะมีกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นกายบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการแบบลมหายใจมังกรอะไรอย่างเงี้ยกันพอจะรู้จัก
จ้า อืม
อย่างผมนี่กินผักไม่เป็นอย่างนี้กินอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ควรมากๆคือตัวเนี้ย
โอ้
ต้องบอกว่าหนึ่งช้อนของเขาเทียบเท่าการทานผักถึงสิบกิโลแต่ข้อดีคือเขาไม่เเลยแล้วก็ไม่ขมรสชาติคล้ายกับน้ำชาเลยค่ะคือมันกินง่ายจริงๆคืออยากให้ลองชิมดูก่อนเพราะ
เออ
อ๋อมันกินง่ายต้องใส่น้ำอุ่นไหมจ๊ะ
ว่าตัวเนี้ย มันกิน ใช่ค่ะคือน้ำน้ำเย็นน้ำอุ่นอุณหภูมิกินได้หมดเลยพี่การเพราะว่ามันไม่
คุณคุณได้หมดเลยอ่ะพี่ลองดูช้อนหนึ่ง
การเปลี่ยน texture ของของรสชาติความขมของผักเลยคนไม่ชอบทานมากๆเลย
ผักสิบกิโลเลยเหรอ
แล้วก็คนได้เลยใช่ไหมฮะ
และคือตัวเนี้ย คนได้เลยค่ะคือต้องบอกก่อนว่าคนแป๊บเดียวก็ละลายแล้วค่ะแบบต้องบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยคือชงง่ายมากชงง่ายสุดๆเลยค่ะคือแค่แบบหยิบมาเขย่าเขย่าแค่นี้ก็สามารถทานได้เลย
ดูสีกลัวขมอ่ะขมไหมครับ
ไม่ขมเลย
ต้องชิม
ไม่ขมด้วยเหรอ
ค่ะทานง่ายมาก คนที่ไม่ชอบทานผักเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่กินผักเก่งตัวนี้ทำเพื่อคนที่ไม่ชอบทานผักได้ดีมากๆเลยและที่สำคัญคือ
ใช่ เออ
อย่างตัวเนี้ยมันชงมาก แค่นี้เองค่ะไปแล้วที่สำคัญคือมันเข้าไปทำความสะอาดของเสียในร่างกายบางคนอ่ะเป็นคนเข้าห้องน้ำลีลี่ยากกินเข้าไปแล้วค่ะตัวเนี้ยมันจะค่อยๆเอาของเสียที่สะสมในร่างกายการเหมือนแบบเปลี่ยนอ่ะ
อืม ไม่ค่อยมีกลิ่นไม่ค่อยมีกลิ่นด้วยลองดูช้อนหนึ่ง
ใช่มันกินง่ายจริงๆค่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าบางทีเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของกลิ่นปากกลิ่น ความสะอาดได้ดีมากๆเลย เป็นไงบ้างคะรสชาติ โอ้หมดแก้วเลย
ถ้าบอกว่าผักแล้วบอกเลยว่าไม่ขมแล้วไม่เหม็นด้วยกินง่ายมาก
เทียบเท่ากับผักสิบกิโล
เอาเหรอ
เอ้ยต้องบอกราคาแล้วคนถามราคากันเยอะแล้วฮะ
เอาคนถามราคาแล้วมา
อืม
เอาฟังของเราจัดโปรโมชั่นที่แค่ช่องพิการช่องเดียวเลยนะแล้วก็ไม่เคยทำโปรโมชั่นที่นี่มาก่อนที่ไหนมาก่อนเลย
อ่ะ
ราคาแบบนี้สองกระปุกค่ะราคาพิเศษมากๆห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
โอ้โห
โอ
พี่การ
้
อันนี้แค่ทำในช่องกัน
เหลือห้าร้อยห้าบาทครับ
ตะกร้าโอ้โห
เลย
จากปกติเท่าไหร่จ๊ะ
อุ้ย ห้าร้อยเก้าบาทกันเต็มเลยค่ะพี่การค่ะโอ้ ขอย้ำก่อนนะลูกค้าคือวันนี้เราส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางได้ด้วยที่สำคัญนะตัวนี้ค่ะมีเรื่องของเครื่องหมายฮาลาลรองรับพี่ๆชาวอิสลามสามารถทานได้เลยค่ะ
มีคนบอกว่าปกติซื้อสองกระปุกเกือบพันเลยอะครับ
ใช่ค่ะใช่สองกระปุก
เฮ้ยแล้ววันวันนี้มาขายสองกระปุกห้าร้อยเก้าบาท
เออ
อื้อหือกระดิ่งอยู่ไหนหาไม่เจอ
ตกกระปุกละสองร้อยห้าสิบสี่
หาไม่เจอ
เออขอโต๊ะไปก่อนก็ได้
ตกกระปุกละ
สองกระปุกห้าร้อยเก้าบาทโอ้โห
คือบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบกินผักจริงๆขอย้ำก่อนคนที่ไม่ชอบกินผักมีของเสียเยอะๆหรือ
ใช่ผมไม่ชอบกินผัก
ตามยากมีกลิ่นปากกลิ่นตัวหรือว่าเป็นคนที่สิวขึ้นซ้ำซากเพราะว่าร่างกายไม่สะอาดตัวนี้สามารถทานได้
เออ
คุ้มมาก
อ๋อ
เฮ้ยกินง่ายพี่กินง่าย
ๆแล้วก็ที่สำ คัญว่าคุ้ม
อืม
มากๆเลยพี่การคืออยากจะบอกว่าคนที่อยู่ในไลฟ์ช่องพี่การอ่ะถ้าได้โปรไปอ่ะต้องรีบตุนต้องรีบเลย
เออจาก เก้าร้อยเก้าสิบแปด ตอนนี้เหลือ สอง กระปุก ห้าร้อยเก้าบาท
เก้าบาท
ตกกระปุกละ สองร้อยห้าสิบสี่เอง
สองร้อยห้าสิบสี่บาท
เออ
มากคุ้มมากคุ้มมากแล้วก่อนนี้นะคะมันไม่แบบมีสารสกัดที่มาจากการที่เราใส่พวกยาถ่ายยาเร่งถ่ายไม่มีแน่นอน คำว่ากินเข้าไปแล้วปวดบิดหรือจะรู้สึกว่าบิดท้องหรือมวนท้องเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทานพวกยาถ่ายเคยทานมาแล้ว
อ่า
โอ้ รีบกดเถอะอีกสามสิบ
ตัวนี้บอก
สามสิบวินาทีสุดท้าย
วิ รีบกด
สามสิบวินาทีสุดท้ายทุกคน
สามสิบวินาทีสุดท้ายครับผม
ผมดื่มไปหมดแก้วแล้วเมื่อกี้มันโหดื่มง่ายมากอะ
อ่า
โอ้โห นี่คนไม่ชอบกินผักนี่ถูก
ดื่มง่าย
แตกปะแตกปะ
ต้องเลย
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยจะแตกแล้วจะแตก
อ่า
นี่ไกลแล้วนี่ไกลแล้ว
แล้วจะแตกแตกแตก
โอ้โหเป็นไง
อย่าลืมนะคะใครที่อยากลองทานอัลฟาคลอโรฟิลพี่การค่ะอยากบอกว่าอยากฝากก่อนว่าใครที่อยากทานอัลฟาต้องรีบทานรีบกดตอนนี้ได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดลงไลฟ์ไปตะกร้าปรับราคาขึ้นแน่นอน
อ่า
อ่า โอเค แต่เดี๋ยวพี่จะปักทิ้งไว้ให้ทั้งคืนเลยนะเผื่อใครสนใจนะก็ยังจะเอาต่อได้
จะเป็นราคานี้ไหมเนาะ
นะจ๊ะ ทั้งคืน
อืม
อันนี้ชื่อแบรนด์อะไรอัลฟาคลอโรฟิลพัทใช่ไหม
อัลฟาคลอโรฟิลพลัสค่ะพี่การค่ะ
โอเคฝากด้วยนะครับ
โอ้สุดยอด เขาบอกช้อนหนึ่งผักสิบกิโล
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า
ถ้ากินทั้งกระปุกนี่ผักทั้ง